เอาไงกับมันดีเนี่ย กี่วันแล้ววะเนี่ย
ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ @gm10 ชื่อนี้ผมรับประกันแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าเกมเพียบมากมายอยากจะเล่นแอดไปเลยนะครับที่ @gm10 อย่าลืมมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ
ต้องเติม95ใช่ไหมเนี่ย โอ้95 100ครับ ผมสวย หลังจากเติมเสร็จมันต้องมีพิธีกรรมบางอย่างเลยเดี๋ยวคอยดู โถเงินมีแค่นี้100 เดียว โอเค ครับ มันเป็นพิธีกรรมเว้ย คือของมันต้องใช้อะ บางคนอาจจะงงว่าทำอะไรวะ นู่นนี่นั่น แต่ว่ามันเป็นสตอรี่อย่างหนึ่ง <laughs> คือ มันต้องทำอะครับ คนเล่นสองจังหวะเขารู้กันผมใช้ตัวนี้นะเนี่ย ช่วงนี้ก็ไม่มีฮะ คนไม่ค่อยแชร์คลิปถ้าอยากสนับสนุนผมก็แชร์คลิปกดกระดิ่งนะฮะปิ้ง <laughs> ใส่เข้าไปครับ โอเคแถวนี้มีขยะไหมวะอ๋อขยะอยู่นู่น ผสมไปเลยเรียบร้อยในถังสบายใจ จะไปเล่น ใช้รอบสูงใช้อะไรนะผมต้องเซฟเครื่องไว้ก่อนครับ มันจะได้แบบสบายใจเวลาขับขี่นะ จริงๆผมใช้ถังคอร้อยในการผสมถังนะเว้ย <laughs> ตอนนี้ที่ใช้จริงๆก็ในถัง Autolube ข้างในนะครับเป็น Shell Advance ส่วนที่ผสมเมื่อกี้เป็น PTT Max Speed ซื้อที่ปตท.นะฮะพอดีมันเร่งด่วนไง ก็เลยซื้อไว้ใช้มา3 ขวดแล้วมันก็โอเคนะ เราไม่ได้ไปแช่ไปอัดไปอะไรกับใคร ขี่ตามสไตล์ครับ เฮ้ยสวยแล้วคุณป้า ZX เหรอเท่อะถือสากันเลยนะครับเห็นใจพวกยูทูบเบอร์ที่เขาทำผลงานออกมาให้ทุกๆคนได้ชมกันดีกว่านะครับ แบบไม่ใช่มา <laughs> ต่อว่าหรืออะไรเงี้ยไม่มันเลยไม่สะใจเลย ใช่ครับผมเข้าใจขนาดชีวิตเราปัจจุบันนี้ยังอยู่ยากเลยนะครับสำหรับคนชอบแต่งโดนยกกันเที่ยวใน YouTube นะฮะที่ทำคลิปผมเลยนะ โค้งแม่งยังมันเหมือนเดิมเว้ยเสน่ห์ของถนนเส้นนี้คือ มันเรียบอยู่ตลอดเวลามันไม่ค่อยมีกรวดมีอะไรอ่ะโอ้นาก็สวย อย่างจ้ามาโอ้ยไก่ สดชื่น โหโคตรเย็นอะ ผมรู้สึกไม่โอเคอ่ะ ผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ ผมไม่อยากให้ใครมาเหยียบมันอ่ะ แค่นี้มันก็ไม่ดีแล้วอ่ะ ดูดิ น้องแมวตายนานหรือยังวะเนี่ย มีถุงมีอะไรไหมเนี่ยมีเศษไม้ไหมเนี่ย เอาไงกับมันดีเนี่ย จบ ต้องปิดชิวอ่ะ กลิ่นแรงมากเลย กลิ่นแมว ไม่ไหว กี่วันแล้ววะเนี่ย โอ้ย ไปชิวกันอ๋อ เข้าไปนะลูก ขอออกไปก่อนแล้วด่วนเลย น้ำตาจะไหล โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย กูเข้าใจใช่ไหม คอ คุณดูตาผมดิ น้ำตาไหลหมดแล้ว เมื่อกี้มันเหม็นจริงๆน้องแมว คือถ้าย้อนภาพกลับไปดูเมื่อกี้ผม นึกสภาพดิ แมวมันอยู่เกือบกลางถนนนะผมไม่อยากให้ มันโดนเหยียบอะครับ ก็เลยคิดว่าเราต้องแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมเป็นคนที่กล้าๆกลัวๆเรื่องพวกนี้นะไอ้เรื่องซากเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่ครั้งนี้ผม มันทนไม่ได้อดไม่ไหว อย่างน้อยถ้า เราเอา ศพของเขาไว้ด้านในศพเขาก็จะ ย่อยสลายหรืออะไรพวกนี้ไปเอง ไม่ใช่มาโดนเหยียบเละฮะ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวยังไงก็โดนเหยียบโอเค ไปต่อ
ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับ @gm10 ชื่อนี้ผมรับประกัน